สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราจะมาล็อกอินเข้าเกมนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามารอรอดูกัน อ่ะ มาดูกันนะครับ <coughs> หนึ่ง ห้า นี้ก็เป็นหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่า วันนี้ผมได้ ยี่สิบ เพชรนะครับ โอ้ เยอะดี วันนี้ วันนี้ได้เยอะเนาะ โห ถือว่าเป็นของขวัญวันคริสต์มาสเลยเนาะ นะครับ ที่ผ่านมานะครับ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ อ่ะ ก็ยังดีนะครับ อ่ะ เพื่อนๆได้กี่เพชรกันบ้างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับ รู้สึกว่า หลังๆ รู้สึกว่าผมเคยบอกไปแต่ละคลิปแล้วนะครับว่า มันยังมีคนโกหก ยังมีคนพิมพ์เล่นๆมานะครับมีบางคนพิมพ์มา ห้าร้อย ได้ ห้าร้อย กว่าๆ บางคนก็บอกมา หกร้อย กว่าๆ เดี๋ยวสักวันนะครับ ถ้าใคร ถ้ายังพูดเล่นๆกันมา ยังพิมพ์เล่นๆกันมาอย่างนี้อีก โดยไม่พิมพ์อะไรอะ ถ้ายังโกหก ถ้าพิมพ์โกหกมา หรือถ้ายังพิมพ์เล่นๆมาอย่างนี้อีกสัก เดี๋ยวผมจะปิดคอมเมนต์แหละนะครับ ให้เพื่อนๆดู ผมอย่างเดียวว่าผมได้กี่เพชร เพื่อนๆไม่ต้องคอมเมนต์นะครับ หรือผมอาจจะแบนเลยก็ได้นะนะครับ ไอ้พวกพิมพ์เล่นๆเนี่ย ผมเคยบอกกับเพื่อนๆไปแล้วนะครับ ว่าที่ผมต้องทำช่วงนี้ เพราะว่าผมอยากรู้ว่า เพื่อนๆได้กี่เพชรกันบ้าง แต่ก็ยังมีคนยังพิมพ์เล่นๆกันมานะ ยังมีคนโกหก ยังมีคนพิมพ์เล่นๆกันมานะ โหแบบผมเบื่อมากอ่ะ จริงนะครับ ผมสงสัยสักวันผมคงต้องปิดคอมเมนต์แหละ นะครับ แต่เดี๋ยวคอยดูสถานการณ์ไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับ อย่าลืมนะครับว่าคอมเมนต์ตามความเป็นจริงนะครับ ใครอยากโกหก หรือใครพิมพ์เล่นๆ ผมอาจจะเออช่างมันละกัน มันอยากโกหกก็ปล่อยมันนะครับ อ่ะ อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้กันนะครับ สวัสดีครับ